ตอนที่ 21 ข้าเป็นคนเรียบร้อย เตรียมพร้อมแล้วพะยะค่ะองค์ชาย เจ้าต้าเล่อถอนหายใจเดิมทีวันนี้เขาตั้งใจจะขึ้นไปบนเทือกเขาเขาอยากลองเสี่ยงแม้จะมีอสรพิษจำนวนมากอยู่บริเวณนี้แต่เมื่อได้ยินที่เด็กผู้หญิงคนนั้นพูดเขาคิดว่าคงต้องเปลี่ยนใจไม่ควรเสี่ยง กลับเข้าเมืองวันพรุ่งเดินทางกลับเมืองหลวงชายชุดสีดำสะบัดยามเมื่อเขาหันหลังเดินกลับไปเขาไม่ควรดื้อรั้นและพาองครักษ์ไปตายแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่อาจรอดชีวิตได้เช่นกันจริงเช่นที่เด็กคนนั้นพูดเขาควรพอใจสิ่งที่มีอยู่ ทางด้านอี้ซินนั้นเมื่อกลับถึงจวนก็ไปช่วยพี่ชายกับมารดาปลูกเฉาเหมย ส่วนผลเฉาเหมยนั้นสาวใช้ของมารดานำไปล้างเตรียมไว้เป็นของว่างแล้วต้นกล้าเฉาเหมยพวกนี้เป็นชุดแรกที่นางกับพี่ชายเพาะไว้ก่อนไปเมืองหลวงตอนที่เดินทางมันยังไม่โตจึงให้หัวหน้าหมู่บ้านคอยให้น้ำมันทุกวันตอนนี้ต้นมันโตพอจะให้นำลงแปลงเพาะปลูกได้แล้ว ข้าพบองค์ชายรองที่บ้านนกด้วยเจ้ากะพี่ใหญ่ดูเหมือนว่าเขาคิดจะขึ้นไปบนเทือกเขาแต่ข้าเตือนไปแล้ว เตือนแล้วก็ช่างเขาเถิดเขาย่อมรู้ดีว่าบนเทือกเขาเป็นเช่นไรหากจะขึ้นไปก็เป็นเรื่องของเขา วันนี้ฝนต้องตกหนักแน่วันพรุ่งนี้เราไปเที่ยวป่ากันดีหรือไม่เจ้ากะพี่ใหญ่ข้าอยากไปดูว่ามีต้นหลันฮวาบ้างหรือไม่แล้วก็จะได้เก็บของป่ากลับมาทำอาหารด้อวยอป่าที่อยู่ใกล้ที่สุดห่างออกไปราวๆ2 ลี้องครักษ์แซ่โจทั้งสามนั้นคุ้นเคยดีทีเดียวพวกเขาไปล่าสัตว์ที่นั่นบ่อยๆเพื่อหาเสบียงให้ทั้งตนเองและเจ้านายน้อยป่าเล็กแต่อุดมสมบูรณ์มาก ได้แต่เราไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนเลยนะเสี่ยวซิน องครักษ์แซ่โจทั้งสามรู้จักป่าแถบนี้ค่อนข้างดีเลยเจ้ากะข้าจะให้พวกเขาพาไป เช่นนั้นก็ดี แต่ท่านแม่คงต้องอยู่กับท่านตาทั้งวันเลยนะจะไม่เป็นอะไรหรือ ไม่หรอกเจ้ากะท่านแม่ดีขึ้นมากแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะท่านแม่เซี่ยซูลี่หันมาพยักหน้าแล้วยิ้มหวานให้บุตรทั้งสองข้ากับพี่ใหญ่จะไปหาดอกหลันฮวาสวยๆมาให้ท่านแม่นะเจ้ากะ พวกข้าไม่ได้ไปไหนไกลท่านแม่ไม่ต้องกังวลนะ แม่ไม่เป็นอะไรไปเถิด ท่านแม่เก่งที่สุดเจ้ากะอี้ซินปัดมือกับชุดแล้วเข้าไปอ้อนมารดาแก้มนุ่มแนบอยู่กับต้นแขนของมารดาข้ากับพี่ใหญ่ยังไม่มีผ้าเช็ดหน้าใช้เลยเจ้ากะ แล้วข้าก็ซื้อผ้าจากเมืองหลวงมาเยอะมากด้วย ท่านแม่ตัดชุดให้เราได้หรือไม่เจ้าคะชุดที่ข้ามีอยู่มันกับไปหมดแล้วเพราะข้าโตขึ้น ดูตรงท้องนี่สิเจ้ากะมันแทบจะปิดชายกางเกงของข้าไม่ได้แล้ว นั่นเพราะพุงน้องยื่นออกมาต่างหากเล่าเสี่ยวซิน โอ้โอแม่จะทำนะทำให้เองเซี่ยซูลี่ใช้มือเปื้อนดินตบหน้าบุตรสาวเบาๆทำให้แก้มกลมเปื้อนดินเพราะแปลงเพราะปลูกเพิ่งผ่านการรดน้ำมาก่อนที่อี้ชิงจะเอาต้นกล้ามาลง อันที่จริงอี้ซินไม่ได้ขาดแคลนเสื้อผ้าหรอก นางซื้อชุดสำเร็จจากร้านแพรพันไว้เยอะเลย นางอยากให้มารดามีงานทำไม่ต้องนั่งเหม่อลอยก็เท่านั้นแต่ชุดฤดูหนาวก็ยังไม่มี ทำชุดสำหรับฤดูหนาวด้วยนะเจ้ากาท่านแม่ข้ากับพี่ใหญ่ไม่มีชุดหนาๆเลย คิกคิกแก้มนุ่มแม่จะทำทุกอย่างเลย วันนี้ข้าซื้อเฉาเหมยมาฝากท่านแม่ด้วยนะเจ้ากะ มันเป็นชุดสุดท้ายของร้านที่ข้าซื้อมาแล้วลูกใหญ่แล้วก็หวานมากแม้แต่เมืองหลวงก็ไม่มีขายเจ้าค่ะ ข้าอยากให้ท่านแม่กินเยอะๆตัวจะได้อ้วนๆเหมือนข้า ร่างกายข้าแข็งแรงมากด้วยเจ้ากะแม้แต่พี่ใหญ่ก็มีแรงไม่มากเท่าข้า เขากลายเป็นคุณชายน้อยผู้บอบบางไปแล้วไม่เหมือนข้าที่ถึกทนมาก น้อยๆหน่อยเถิดพี่แรงน้อยกว่าเจ้าเมื่อไหร่กัน ฝนตกแล้วรีบพามารดาของพวกเจ้าเข้าร่มเร็วเข้าเสี่ยวชิงเสี่ยวซินหัวหน้าหมู่บ้านตะโกนมาจากอีกฝั่งของไร่เขากับครอบครัวกำลังนั่งถอนหญ้าที่แปลงข้าวโพดกันอยู่ฝนตกลงแล้วเช่นนี้วันนี้พวกเขาคงไม่ต้องตักน้ำมารดแปลงผักอีก พี่ใหญ่ ไม่ต้องเลยพาท่านแม่กลับเข้าจวนแล้วห้ามออกมาเล่นน้ำฝนเป็นอันขาดนะโธ่เอ้ยรู้ทันไปทุกเรื่องเลยสาวใช้สองคนของเซี่ยซูลี่เห็นว่าฝนตกแล้วจึงกางร่มออกมารับอี้ซินเห็นมารดาถูกประคองเข้าจวนไปแล้วจึงวิ่งหนีพี่ชายขณะเขาเผลอเก็บอุปกรณ์ซินซินหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะร่างเล็กอบหันมาแลบลิ้นให้พี่ชายขณะที่สองแขนก็ชูขึ้นเพื่อเล่นน้ำฝน เจ้าเด็กตัวกลมมานี่เลยอย่าไปเล่นน้ำฝนเซี่ยชุนฟงกลับมาถึงจวนพอดีจึงได้เห็นหลานสาววิ่งเล่นอยู่อย่างร่าเริงนอกจากจะไม่ฟังแล้วนางยังวิ่งหลบไปทางนั้นทางนี้อย่างสนุกสนาน นางยังไปเปิดฝาโอ่งหลายใบเพื่อเก็บน้ำฝนด้วย หากเป็นไข้พี่จะบ่นจนเจ้ากว่าเจ้าจะสำนึกทีเดียว แล้วก็ไม่ต้องหวังจะไปไหนนอกจากนอนอยู่ที่จวน ไม่นะเจ้าเด็กตัวกลมของท่านตายืนหน้ามุ่ยสุดท้ายแล้วนางก็ยอมเชื่อฟังพี่ชายขึ้นเรือนไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด จากนั้นก็มานั่งให้มารดาเช็ดผมและทำผมทรงซาลาเปาให้นางแค่อยากทำตัวเป็นเด็กให้สมวัยเสียหน่อยมันสนุกออกนะ นี่น่าหรือเฉาเหมยที่หลานกำลังปลูก มันลูกใหญ่จริงๆแบบนี้ที่เมืองหลวงไม่มีขายหรอกต้องขายดีแน่ๆใช่เจ้ากะท่านตา หากมันไม่เน่าเสียง่ายข้ากับพี่ใหญ่ก็ส่งขายไปทั่วแคว้นเลย แต่ตอนนี้ได้แต่ภาวนาให้มันออกผลเสียก่อนไม่รู้ว่าจะให้ผลใหญ่เหมือนที่เรากินอยู่หรือเปล่าเจ้าของร้านที่ขายก็ไม่ยอมบอกด้วยเจ้ากะว่าเขาปลูกเช่นไรถึงให้ผลโตขนาดนี้ เรื่องนี้รู้กันลับๆเท่านั้นว่าเขาขายเฉาเหมยนอกจากข้าแล้วก็มีไม่กี่คนที่เป็นลูกค้าของเขาราคาแพงด้วย ไม่แปลกหรอกที่เขาจะทำให้ผลไม้นี้เป็นของหายากและราคาแพง แม้แต่ฝ่าบาทก็คงไม่ได้เสวยของดีแบบนี้ เขาบอกว่าหากข้าสามารถปลูกเฉาเหมยได้แล้วเขาจะวางมือเจ้ากะเขามีเงินมากพอแล้วที่จะใช้ไปตลอดชีวิตที่ยังเหลืออยู่เขาจึงจะออกเดินทางไปอยู่เมืองอื่นที่เขาหมายตาไว้ต่อไปข้ากับพี่ใหญ่ก็จะเป็นผู้เดียวที่ขายเฉาเหมยนี้ ฟานฉือหลิวอร่อยชิงชิงปลูก ท่านแม่ชอบหรือเจ้ากะเซี่ยซูลี่พยักหน้าในเมื่อมารดาอยากกินอี้ซินก็หันไปมองหน้าพี่ชายเราจะตั้งใจปลูกฟานฉือหลิวให้ท่านแม่เยอะๆเลยนะเจ้ากะ แล้วก็จะปลูกแตงโตส้มแล้วก็ผลไม้ชนิดอื่นอีกมากมาย ท่านแม่รอชิมได้เลย หากน้องสามารถหาต้นกล้าหรือเมล็ดผลไม้เหล่านั้นมาได้พี่ก็จะปลูกเราเปิดร้านขายผลไม้ก็ดีเหมือนกันนะในเมืองไหฉิงไม่มีร้านขายผลไม้ที่เป็นร้านใหญ่เลย มีเพียงร้านเล็กๆที่เปิดแผงขายในตลาดเท่านั้นดีหรือไม่เสี่ยวซิน ก็ดีนะเจ้ากยกเว้นฤดูหนาวที่เราไม่สามารถปลูกสิ่งใดได้ฤดูอื่นเราก็สามารถปลูกได้ทุกอย่างที่อยากปลูก แต่ผลไม้บางชนิดก็ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าต้นมันจะโตพอให้ออกผล เราจึงจำเป็นต้องเริ่มในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ เพื่อให้ต้นมันโตพอที่จะทนฤดูหนาวได้ หากมันต้นเล็กเกินไปหิมะคงถมมันไม่ให้ได้ยืนต้นโตเป็นแน่เจ้าค่ะ พี่ใหญ่ว่าข้าพูดถูกหรือไม่ น้องพูดถูกแล้ว ช่วงนี้เราปลูกผลไม้ที่โตเร็วไปก่อนก็ได้ ข้าเห็นมีแตงโมขายที่ร้านเฉาเหมยด้วยเจ้ากะ แต่มีคนจองไว้แล้วข้าจึงจองไว้บ้างแล้วจะไปรับพรุ่งนี้เจ้าของร้านบอกว่ามีมาแค่ไม่กี่ลูกเท่านั้น กินแตงโมในช่วงนี้จะช่วยคลายร้อนได้ดีมากเลยเจ้ากะแต่สายไปแล้วที่เราจะปลูกปีนี้ เช่นนั้นก็เก็บเมล็ดไว้ปลูกปีหน้าอี้ซินพยักหน้าเห็นด้วยกับพี่ชายเจ้าต้นพืชที่เพิ่งเกิดใหม่ในมิติของนางนั้นแท้จริงแล้วมันคือต้นแตงโมที่เกิดมาเพียงต้นเดียวผ่านไปวันเดียวมันก็ให้ผลแตงโมลูกโตแล้วถึง10ลูกนั่นหมายความว่านางสามารถเก็บแตงโมได้ครั้งละ10ลูกอีกทั้งสามารถเก็บไว้ในมิติได้โดยยังคงความสดเหมือนเพิ่งเด็ดจากต้นอีกด้วย นางจะเก็บสะสมไว้เยอะๆพอแตงโมที่ปลูกในปีหน้าพร้อมขายนางก็จะเอาออกมาขายด้วย ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันหยุดตกเพียงหนึ่งชั่วยามก็ตกลงมาอีกแต่ไม่หนักเท่าไหร่ทำให้อากาศช่วงค่ำคืนนั้นเย็นสบายมากอีซินยังคงเข้ามิติไปทำอาวุธให้พี่ชายคาดว่าอีกสัก 3-4 วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่นางไม่ได้นอนดึกนักจึงทำให้ตื่นมาอย่างสดชื่นในเช้าวันใหม่ท้องฟ้าสดใสมากเหมาะให้ไปท่องเที่ยวสองพี่น้องเตรียมตัวไปเที่ยวป่าพร้อมองครักษ์แซ่โจทั้งสามเสบียงอัดแน่นอยู่ในกระเป๋าสะพายหลังเผื่อว่าต้องอยู่ที่นั่นทั้งวัน ระวังตัวกันด้วยเล่าทั้งสองคนวันนี้เซี่ยชุนฟงไม่ไปไหนเขาจึงอยู่ดูแลบุตรสาวปล่อยหลานทั้งสองไปเที่ยวให้สนุกให้พาองครักษ์ไปเพิ่มอีกสักสองคนก็ไม่เอาแต่องครักษ์แซ่โจทั้งสามคนนั้นก็น่าจะดูแลหลานทั้งสองได้อย่าซนนะ ข้าไม่เคยซนนะเจ้าค่ะท่านตา ข้าเป็นคนเรียบร้อยมากในเมืองนี้ไม่มีผู้ใดเหมือนข้าแล้ว เจ้าหน้าหรือตาเห็นเรียบร้อยแค่ตอนกินข้าวเท่านั้นแหละอี้ซินอยากแก้ต่างให้ตนเองแต่ก็ต้านแรงดึงของพี่ชายไม่ได้ร่างเล็กอวบหน้ามุ่ยด้วยความไม่พอใจ อันที่จริงแล้วนางเป็นคนเรียบร้อยจริงๆนะผ้าเรียบๆยังแพ้ให้นาง วันนี้คุณหนูอยากได้สิ่งใดจากป่าแห่งนั้นหรือขอรับโจตงเห็นคุณหนูหน้าบูดก็พยายามชวนคุยเพื่อให้กลับมาสดใสเหมือนเดิม ซึ่งก็ได้ผลเพราะอี้ซินเบนความสนใจมาที่คำถามของเขาทันทีนางตั้งใจจะไปหาต้นหลันฮวาเป็นเป้าหมายหลักไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็จะขอแบ่งกลับไปปลูกที่จวนสัก 2-3 ต้นนอกจากนี้ก็ต้องหาเห็ดไปทำอาหารด้วย พวกท่านช่วยข้าเก็บเห็ดนะเจ้ากาต้องเอาไปตากแดดเก็บไว้กินฤดูหนาว ส่วนข้าจะหาต้นหลันฮวา แล้วคุณชายเล่าขอรับต้องการสิ่งใดบ้าง พวกข้าจะได้ช่วยหาอีกแรง ข้าอยากได้ต้นกล้าผลไม้ป่าไม่ว่าชนิดไหนก็ขุดกลับไปปลูกที่จวนด้วย ตอนนี้ผลไม้จะสุกบ้างหรือยังนะ อี้ชิงเองก็มีเป้าหมาย เมื่อเขากับน้องสาวตกลงกันแล้วว่าจะเปิดร้านขายผลไม้เขาจึงอยากปลูกให้หลายชนิดจะได้มีขายให้หลากหลายนอกจากเทือกเขาถังเย่แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เข้าป่าอื่นต้องมีสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นอยู่เยอะมากเป็นแน่ ผลไม้ป่าผลเล็กน่าจะเริ่มสุกกันแล้วนะเจ้ากะพี่ใหญ่เช่นเฉาเหมยหลานเหมยเฮยเหมยข้าอยากได้หมีโหเถาป่ากีวีด้วยเจ้ากะ มันลูกเล็กสีเขียวอมน้ำตาลและมีขนบางๆหากพวกท่านพบก็เรียกข้าด้วยนะเจ้าคะ มันอร่อยมาก พวกข้าเคยเห็นนะขอรับคุณหนูมันขึ้นอยู่เยอะมากแต่พวกข้าไม่กล้ากินเพราะมันมีขนนี่แหละขอรับ ใช่ขอรับข้ายังจำได้อยู่เลยเพราะมุดผ่านต้นของมันแล้วคันมากแน่ใจหรือว่าใช่ผลไม้ชนิดเดียวกับที่นางต้องการข้าจะพาคุณหนูไปดูนะขอรับ ตอนนี้ผลของมันน่าจะโตมากแล้ว พวกเราเคยเข้าป่ากันช่วงนี้ด้วยอี้ซินพยักหน้าเช่นไรนางก็ต้องไปดูก่อนว่าใช่หมีโหเถาหรือเปล่าใกล้ถึงแล้วล่ะขอรับ ป่านี้เล็กไปหน่อยแต่ก็อุดมสมบูรณ์มากทีเดียว เอาไว้อาการท่านแม่ดีขึ้นกว่านี้เราค่อยไปป่าที่ใหญ่กว่านี้นะน้องสาว ได้เจ้ากับพี่ใหญ่ถึงป่านี้จะเล็กแต่ก็ใช่ว่าเราจะสำรวจวันเดียวได้ทั่วเสียหน่อย ป่านี้ชาวบ้านมาเก็บของป่ากันบ่อยๆเราอาจได้อะไรไม่มากนัก วันนี้ถือว่ามาสำรวจป่ากันก่อนนะเจ้าคะ หากได้สิ่งที่เราต้องการก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสองพี่น้องพยักหน้าให้กัน เมื่อมาถึงทางเข้าป่าองครักษ์ทั้งสามก็ขี่ม้านำเข้าไป ป่านี้ไม่ค่อยอันตรายแต่ก็ต้องระวังไม่ประมาท กรีด นั่นเสียงอะไรน่าเข้าป่ามาได้ไม่นานก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นทักทายอี้ซินเอียงหูฟังให้ชัดๆและมั่นใจว่าเป็นเสียงผู้หญิง นางจึงบอกให้องครักษ์ไปตามเสียงนั้นโดยที่นางกับพี่ชายตามไปด้วย ภาพที่เห็นเมื่อไปถึงคือเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่น่าจะอายุไม่ห่างจากฝาแฝดมากนักเกาะอยู่บนต้นไม้ขณะที่ด้านล่างมีหมีตัวใหญ่กำลังตามไปตะปบนาง คุณชายกับคุณหนูยืนรออยู่ตรงนี้นะขอรับอี้ชิงพยักหน้าเขาลงจากม้าแล้วจูงม้าขององครักษ์ไปซ่อนตัวอยู่ไกลๆส่วนอี้ซินนั้นนางเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด องครักษ์ทั้งสามล้อมหมีตัวนั้นไว้แล้วพยายามไล่มันไปแม้เนื้อหมีจะมีราคาแพงแต่วันนี้พวกเขาไม่ได้มาล่าสัตว์และไม่จำเป็นต้องล่าหมีทนการถูกก่อกวนไม่ไหวมันจึงหนีไปในที่สุด เจ้าน่ะลงมาได้แล้วอี้ซินไปยืนเท้าเอวแหงนมองบนต้นไม้เด็กผู้หญิงคนนั้นยังตัวสั่นไม่หายแต่ก็กระโดดลงจากต้นไม้อย่างรวดเร็วโหนเจ้าเป็นจอมยุทธอย่างนั้นหรือทำแบบนี้ได้เช่นไรนะสอนข้าบ้างสิมันสุดยอดไปเลยนะ ตอนต่อไป ตอนที่ 22 ข้าก็มีกฎของตนเอง พวกเจ้าขอบใจมากนะที่ช่วยข้าไม่คิดเลยว่าในป่านี้จะมีหมีตัวใหญ่อยู่ด้วยข้าแค่เข้ามาหาสมุนไพรเท่านั้นอี้ซินไม่ตอบแต่เดินวนรอบตัวคนแปลกหน้าอย่างสำรวจไม่นานอี้ชิงก็เดินเข้ามาพร้อมกับม้าสี่ตัวองครักษ์ทั้งสามจึงไปดูแลม้าของตนเองและเจ้านายให้มีอะไรหรือข้าเข้ามาหาสมุนไพรจริงๆนะ ป่านี้ไม่อันตรายแต่ผู้ใดจะรู้ว่าหมีจะออกมา ดูจากการแต่งกายของเจ้าแล้วคงไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปใช่หรือไม่ แล้วเหตุใดถึงเข้าป่ามาคนเดียวเล่า อ้อข้าเคยมาป่านี้คนเดียวหลายครั้งแล้วไม่จำเป็นต้องให้ผู้ใดมาด้วยหรอก พวกเจ้าก็มาหาสมุนไพรเหมือนกันหรือข้ามีความรู้เรื่องสมุนไพรอยู่บ้างอาจจะพอช่วยพวกเจ้าหาเพื่อเป็นการตอบแทนต้องการสิ่งใดเล่า พวกข้าไม่ได้มาหาสมุนไพร แต่มาสำรวจป่าเพื่อหาของป่ากลับไปทำอาหารหากเจ้าอยากช่วยก็ได้นะเพราะข้าอยากได้ต้นหลันฮวาจำนวนมากข้าชื่ออี้ซินส่วนนี้พี่ชายข้าชื่ออี้ชิงเจ้าชื่ออะไรแล้วอายุเท่าไหร่เป็นใครมาจากไหน ข้าชื่อเจียวหลานอายุ10 ขวบข้าเป็นศิษย์ของสำนักหมอหลวงอึ้งซานคือข้าเรียนหมออยู่นะจึงออกมาหาสมุนไพรด้วยตนเองอี้ซินครุ่นคิดแล้วนึกขึ้นได้ว่าที่เมืองไห่ฉิงก็มีสำนักหมอหลวงด้วยซึ่งเป็นสาขาจากเมืองหลวงกระจายเปิดไปทั่วแคว้นเพื่อเปิดรับศิษย์เพราะหมอขาดแคลนอย่างไรล่ะและหมอที่เป็นยอดฝีมือจริงๆก็มีไม่กี่คน ศิษย์ทุกคนต้องมาหาสมุนไพรเองหรือมีหอสมุนไพรอยู่ในเมืองด้วยไม่ใช่หรือ ก็มี แต่สมุนไพรพวกนั้นเป็นสมุนไพรตากแห้งเสียส่วนมาก โอสถที่ข้าจะลองปรุงนั้นใช้สมุนไพรสดจะดีที่สุด อ้อเช่นนั้นเจ้าได้สมุนไพรพอหรือยังเล่าหากยังไม่พอก็เดินทางไปกับพวกข้าได้ เช่นนั้นข้าขอไปด้วยนะ ข้าได้สมุนไพรไม่กี่ต้นเท่านั้นยังต้องหาอีกมาก แล้วก็จะได้ช่วยเจ้าหาต้นหลันฮวาด้วยการมีคนมาเพิ่มไม่ใช่ปัญหาฝาแฝดจูงมาเดินเข้าไปในป่าลึกเพราะรอบนอกนั้นยากที่จะหาสิ่งใดได้สมุนไพรก็ยังต้นเล็กมากเพราะชาวบ้านคงเก็บต้นใหญ่ไปขายหมดแล้วต้นหลันฮวามักขึ้นตามต้นไม้นะเจ้ารู้หรือไม่ข้าเคยหาไปปรุงโอสถ ข้ารู้สิข้าชอบดอกหลันฮวามากไม่ว่าจะเป็นหลันฮวาชนิดไหนก็ตามแต่ข้าไม่รู้จักสมุนไพรเท่าไหร่คงช่วยเจ้าไม่ได้พี่ใหญ่ทางด้านนั้นมีต้นเฉาเหมยป่าอยู่ด้วยเจ้ากะเราแวะเก็บกันก่อนเถิดเฉาเหมยป่าผลเล็กมากและต้นมันก็เตี้ยด้วยเรียกว่าขึ้นเป็นดงเลยจะดีกว่าเพราะมันมีเยอะมากจริงๆอี้ซินลองเด็ดมาชิมหนึ่งลูกแต่มันเปรี้ยวจนตาหยี เจ้าทำหน้าตาน่าเกลียดจังเฉาเหมยป่าพวกนี้มีรสเปรี้ยวมากต้องเอาจิ้มเกลือหรือน้ำตาลจะอร่อยขึ้น เมื่อครู่นี้เจ้าว่าข้าน่าเกลียดอย่างนั้นหรือตาบอดหรืออย่างไรถึงไม่เห็นว่าข้าหน้าตาน่ารักขนาดไหน ความเปรี้ยวทำให้เจ้าหน้าตาน่าเกลียดน่าสิ ข้าเก็บเฉาเหมยไปฝากท่านอาจารย์ด้วยดีกว่าอี้ชิงไม่ได้สนใจว่าน้องสาวกับเด็กผู้หญิงคนนั้นพูดคุยอะไรกันเขาขุดต้นเฉาเหมยป่าไปหลายต้นและเก็บมันไว้อย่างดี ส่วนรากยังมีดินหุ้มอยู่จึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายก่อนนำไปปลูกองครักษ์3คนก็ช่วยกันเก็บผลเฉาเหมยใส่ถังแร่ที่คุณหนูให้นำมาด้วย มีผลเล็กๆสีดำตรงนี้ด้วยเสี่ยวซิน มันคือผลอะไรหรือน้องรู้หรือไม่ นั่นหลานเหมยป่าเจ้าเข้าพี่ใหญ่ลองชิมสิหากชอบก็ขุดต้นมันกลับไปปลูกได้ข้าไม่ชอบเพราะมันหวานเกินไปข้าเจอต้นหลันฮวาแล้วเจ้ากะพี่ใหญ่ถึงมันจะอยู่สูงแต่นางเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปีนต้นไม้สูงแค่ไหนนางก็ไม่กลัว น้ำหนักเจ้าเยอะระวังกิ่งไม้หักด้วยนะกิ่งมันเล็กแล้วก็น่าจะเป็นกิ่งที่ตายแล้วเจียวหลานเอ่ยขึ้นด้วยความเป็นห่วงนั่นเป็นต้นไม้ที่ใกล้จะยืนต้นตายแล้วดูจากเปลือกต้นไม้ที่หลุดออกมาเหลือเพียงส่วนลำต้นที่แห้งมากก็รู้ตัวข้าเล็กนิดเดียวมันจะหักได้เช่นไรแต่เท้าเล็กก็เหยียบกิ่งไม้ทดสอบดูก่อนเช่นกัน นางก็รู้นั่นแหละว่าเจียวหลานเตือนเพราะเป็นห่วงแต่นางจะยอมรับได้เช่นไรว่านางน้ำหนักเยอะไม่ใช่ความจริงแม้แต่น้อยข้าได้มันแล้ว เช่นนั้นก็รีบลงมาเร็วเข้าเสี่ยวซินองครักษ์โจตงเห็นอีกต้นทางด้านนั้นต้นใหญ่แล้วก็มีดอกสีเหลืองด้วย เก็บเลยเจ้ากะอย่าให้ส่วนรากที่ติดอยู่กับเปลือกไม้เสียหายก็พออี้ซินเก็บต้นหลันฮวาเข้าถุงย่ามแล้วกระโดดลงจากต้นไม้อย่างคล่องแคล่วเห็นหรือไม่ว่าน้ำหนักตัวของข้าไม่ใช่ปัญหาผู้เชี่ยวชาญเช่นไรก็คือผู้เชี่ยวชาญหึ เชี่ยวชาญในการปีนต้นไม้น่าหรือข้าเองก็เชี่ยวชาญตั้งแต่เด็กแล้ว เช่นไรเจ้าก็สู้ข้าไม่ได้หรอก เจ้าเอาขาเกี่ยวแล้วห้อยหัวลงมาได้หรือไม่เล่าอี้ชิงไม่เข้าใจว่าเหตุใดเด็กผู้หญิงสองคนถึงได้มาเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนี้ เขาจึงเรียกน้องสาวให้มาช่วยเก็บผลเฉมยป่าจะได้เดินสำรวจป่าต่อเสียทีเจียวหลานจึงแยกย้ายไปหาสมุนไพรของนางต่อพี่ใหญ่ต้องเข้าข้างนางแน่ๆก็ด่าอกหน้ามุ้ยเพื่อให้พี่ชายรู้ว่าไม่พอใจ พี่ไม่ได้เข้าข้างใครพวกเจ้าเถียงกันด้วยเรื่องไร้สาระสู้มาเก็บผลเฉมยไม่ดีกว่าหรืออย่าลืมสิว่าเราไม่ได้จะอยู่ที่นี่ทั้งวันนะหลันฮวาของเจ้าก็เพิ่งได้ไม่กี่ต้นเท่านั้นจะเสียเวลาเถียงกันทำไมไปดูต้นหลันฮวาที่ท่านโจตงเก็บได้เถิด ข้าจะยอมปล่อยพี่ใหญ่ไปก็ได้ร่างเล็กอบวิ่งไปหาองครักษ์โจตงเพื่อตรวจสอบต้นหลันฮวามันยังสภาพดีแล้วดอกก็งามมากด้วย นางจึงสอดส่องหาอีกแล้วก็ได้เพิ่มมา2ต้น เมื่อได้เฉมยป่ายเพอแล้วทั้ง6คนก็เดินป่าต่ออีซินพบต้นหลันฮวาที่มีดอกสีขาวเพิ่มอีกหลายต้น พิจารณาจากดอกแล้วมันเป็นคนละสายพันธุ์ซึ่งก็งามเหมือนกัน ดอกมันงามมากเลยนะเสี่ยวซินท่านแม่จะต้องชอบแน่ กลิ่นหอมด้วยเจ้ากะหากดูแลดีๆข้าคิดว่ามันต้องให้ดอกที่ใหญ่กว่านี้น่าเสียดายที่นำเข้าไปปลูกในมิติไม่ได้ไม่เช่นนั้นดอกมันอาจจะใหญ่กว่านี้ก็เป็นได้มีผิงกั่วป่าด้วยเจ้ากะแต่พี่ใหญ่ไม่ต้องขุดไปปลูกนะผิงกั่วของเราดีกว่ามากอีชิงพยักหน้าตอนนี้นอกจากต้นเฉาเหมยและหลานเหมยแล้วเขายังไม่ได้อะไรเพิ่มแต่นี้เพิ่งจะเข้าป่าได้ไม่นานเท่านั้น นี่ใช่ต้นหมีโหเถาป่า กีวีที่คุณหนูต้องการหรือไม่ขอรับ โจหงเรียกมาจากอีกด้านหนึ่งอี้ซินจึงเดินไปดูพร้อมกับพี่ชายขณะที่เจียวหลานก็เก็บสมุนไพรอยู่อีกด้านแน่นอนว่ามันคือหมีโหเถาไม่ใช่หมามุ้ยเช่นที่นางกังวล ใช่เจ้ากะนี่แหละหมีโหเถาป่าที่ข้าพูดถึงเก็บเอาแต่ผลใหญ่ๆนะเจ้าค่ะผลเล็กเก็บไปก็กินไม่ได้ นางเดินดูบริเวณนั้นแล้วพบว่ามันขึ้นเยอะมากเพราะกีวีพวกนี้ต้นเป็นเครือเถาวัลย์ของมันเลื้อยไปทั่วเลยและให้ผลดกมาก นางจึงช่วยองครักษ์ทั้งสามเก็บผลของมันเข้าถุงผ้าขนาดใหญ่ นางพกมาด้วยเผื่อว่าจะได้เก็บพวกมันนี่แหละ พอเข้าป่าลึกขึ้นข้าก็สามารถหาสมุนไพรได้หลายชนิดเลยล่ะเจียวหลานรู้สึกดีใจมากนางมักจะมาที่ป่านี้คนเดียวจึงไม่กล้าเข้าไปลึกแม้จะพอมีวรยุทธ์อยู่บ้างเพราะที่สำนักหมอหลวงสอนหากพบเจอสัตว์ใหญ่นางก็สู้ไม่ได้อยู่ดีอย่างเช่นหมีที่นางโชคร้ายเจอมันในวันนี้แต่นางก็ยังโชคดีที่มีคนมาพบเห็นและช่วยเหลือทั้งยังได้ติดตามเข้าป่าลึกด้วย โห เจ้าได้ไปเยอะเลยนี่นาแล้วเจ้ารับซื้อมันด้วยหรือไม่เล่าอี้ซินเข้ามาดูเมื่อเจียวหลานเดินมาหา รับสิแต่ต้องเป็นต้นสดๆเท่านั้นนะ ช่วงนี้ข้ากำลังฝึกปรุงโอสถที่ต้องใช้สมุนไพรสดอยู่นะ ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ข้าจึงไม่อยากให้สิ้นเปลืองสมุนไพรที่ท่านอาจารย์ให้มา หากเจ้ามีสมุนไพรหลักก็สามารถนำมาขายให้ข้าได้ทุกเมื่อเลย สมุนไพรที่เจ้าเก็บข้าพอรู้จักอยู่บ้าง หากข้าหาได้ข้าจะนำไปให้เจ้าก็แล้วกันผูกมิตรกับคนที่กำลังจะเป็นหมอไว้บ้างก็ไม่เลว นางมีสหายเป็นบุตรหลานของเจ้าสำนักยุทธคนหนึ่งแล้วเจ้าอยากเป็นสหายกับข้าหรือไม่หากเป็นสหายกันแล้วเรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก ข้าจะขายสมุนไพรให้เจ้าราคาถูกๆเลย ถึงจะเป็นสหายกันก็ต้องค้าขายอย่างยุติธรรม ได้สิข้าไม่มีสหายเลยสักคนมีแค่เจ้านี่แหละคนแรก อะไรกัน เจ้านิสัยแย่ถึงขั้นไม่มีผู้ใดคบหาเลยหรือ ไม่ใช่เสียหน่อย เพราะข้าตั้งใจร่ำเรียนมากจึงไม่อยากยุ่งกับผู้ใดต่างหากศิษย์ที่สำนักหมอหลวงไม่มีเวลาไปเที่ยวเล่นกับผู้ใดหรอก แค่อ่านตำราสมุนไพรและตำราปรุงโอสถก็แทบไม่เหลือเวลาไปทำสิ่งใดแล้ว พวกข้าจึงมักปลีกวิเวกเพื่อร่ำเรียนด้วยตนเอง อีกทั้งทักษะการปรุงโอสถก็ใช่ว่าจะมีผู้ใดยอมบอกผู้อื่นหรอกการไม่คบสหายเป็นเรื่องดีที่สุด พวกเจ้านี่ก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันนะแทนที่จะช่วยกันคิดและหาวิธีปรุงโอสถออกมาให้ดีที่สุด แต่กลายเป็นว่าต่างคนต่างก็ห่วงวิชาของตนเองเพราะแบบนี้แหละหมอถึงขาดแคลน อาจารย์ของเจ้าก็คงชี้แนะให้ไม่มากใช่หรือไม่เล่า เรื่องเช่นนี้ใช่จะถ่ายทอดให้ศิษย์ได้จนหมด ทุกคนต้องมีหนทางเป็นของตนเอง ข้าเองก็กำลังฝึกอย่างหนักเพื่อเป็นหมอที่ดี แต่ท่านอาจารย์ก็ให้ข้าติดตามไปรักษาชาวบ้านอยู่บ้างนะไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นที่ไม่ยอมให้ติดตาม เช่นนั้นวันนี้เจ้าก็หาสมุนไพรให้ได้เยอะๆเถิด ใช่ว่าจะได้เข้ามาในป่าลึกบ่อยๆไม่ใช่หรือ ใช่ข้าไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้ก่อนได้สมุนไพรไปเยอะเลยล่ะแต่ข้าจะเก็บอีก็แล้วเอาไปตากแห้งไว้ส่วนหนึ่งอีซินอจึงปล่อยให้สหายคนใหม่ได้เก็บสมุนไพรตอนนี้พี่ชายของนางกำลังยุ่งอยู่กับการขุดต้นหมีโหเถาป่ากีวีให้นางอยู่ต้องนำกลับไปปลูกไว้ที่ไร่สักต้นให้มันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆไม่แน่ว่าหากได้ปุ๋ยมันอาจผลโตกว่านี้ก็เป็นได้ เจ้าเอาหมีโหเถาป่ากลับไปด้วยสิ มันรสชาติดีนะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีประโยชน์ต่อร่างกายมากด้วย ขอบใจนะข้าก็เคยเห็นมันอยู่เหมือนกันไม่คิดว่ามันเป็นผลไม้ที่กินได้อี้ซินแบ่งผลไม้ให้สหายไปหนึ่งถุงเล็กเจียวหลานจึงเอาใส่ตะกร้าสะพายหลัดงอของนางแล้วถึงไปเก็บสมุนไพรต่อเมื่ออี้ชิงขุดต้นหมีโหเถาป่าได้2ต้นแล้วทุกคนจึงเดินสำรวจกันต่อไม่ค่อยมีผลไม้ป่าให้เก็บแต่อี้ซินได้ต้นหลันฮวาไปเยอะมากมีทั้งต้นที่ให้ดอกแล้วกับต้นที่ไม่มีดอก เจ้าเอามื้อกลางวันมาด้วยหรือเปล่าเจียวหลานมากินกับพวกข้าสิข้านำมาเยอะมากนะ ข้านำหมั่นโถกับผิงกัวป่ามาด้วย พวกเจ้ากินเถิดข้าไม่รบกวนหรอก เช่นนั้นก็พักกินมื้อกลางวันกันก่อนนะแล้วค่อยเดินสำรวจป่ากันต่ออี้ซินเตน้ำออกมาล้างมือให้ตนเองกับพี่ชายจากนั้นก็เอากล่องใส่อาหารออกจากกระเป๋าของพี่ชายเขาก็ถือส่วนของเขาวันนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอาหารของใครของมันแม้แต่องครักษ์ท่านป้าแม่ครัวก็เตรียมไว้ให้ซาลาเปาไส้หมูสับเห็ดหอมกับหมั่นโถไส้เห็ดหอมผัดอร่อยมากๆเลย นั่นเจ้ากินคนเดียวหรือเจียวหลานแทบสำลักน้ำเมื่อหันมาเห็นกล่องอาหารของสหายคนใหม่ ทำไมล่ะวันนี้ข้าเดินเยอะมากจึงต้องกินเยอะๆซาลาเปาแค่3ลูกกับมันโถ2ลูกแค่นี้ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่าอ้อมีซอสปิ่งไส้มันเทศด้วยนะ เจ้าเอาไปชิมดูสิมันอร่อยมากแป้งนุ่มแล้วมันเทศกวนก็หวานกำลังดีเป็นสูตรของข้าเองอี้ซินแบ่งขนมให้สหายอย่างใจกว้าง นางเอามาเยอะเพราะกลัวจะหิวระหว่างเดินสำรวจป่ากินล้างปากก็ได้ นี่น้องพกอะไรมาบ้างไม่ใช่ว่าในกระเป๋ามีแต่อาหารกับขนมใช่หรือไม่ แม้ข้ากลัวจะหิวนี่เจ้าค่ะพี่ใหญ่ก็รู้ว่าหากข้าต้องออกแรงมากๆข้าจะหิวบ่อยท่านป้าแม่ครัวทำซอปิ่งเอาไว้เยอะข้าก็เลยแบ่งมาบ้างเท่านั้น ตอนแรกข้าว่าจะเอาหมูตุ๋นมาด้วยแต่ท่านป้าแม่ครัวยังทำไม่เสร็จ แค่คิดก็น้ำลายจะไหล เจ้าเป็นนักกินรุ่นเยาว์สินะอี้ซินเจียวหลานหัวเราะขณะที่นางก็กินอาหารของนางไปด้วย ข้ามีกฎของตนเองอยู่นะอย่างเช่นว่าข้าเกลียดซีหงซื่อมะเขือเทศกับคูกวามะระมาก ข้าจะไม่กินอาหารที่ทำจากผักทั้งสองชนิดนี้เด็ดขาดแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าข้าสามารถกินซีหงซื่อลูกเล็กๆได้และต้องมีรสเปรี้ยวอมหวาน ข้าเคยกินคูกวาท่านอาจารย์บอกว่ามันเป็นสมุนไพรที่สรรพคุณเยอะมากที่สำนักหมอหลวงจึงมักจะทำอาหารจากคูกวาให้กินเสมอรสชาติมันขมมากและเมื่อนำมาผัดหรือต้มก็พอกินได้ แต่ข้าไม่เคยเห็นไม่เคยกินซีหงซื่อ มันค่อนข้างหายากอยู่นะข้าไปถามหาเมล็ดที่เมืองหลวงแต่ไม่มีร้านไหนขายเลยหากข้าสามารถปลูกได้ข้าจะแบ่งไปให้เจ้าชิมก็แล้วกัน แต่คูกวานี่ข้าจะไม่มีวันปลูกมันเด็ดขาด ไม่ว่าจะคูกวาสายพันธุ์ไหนก็รสชาติขมทั้งนั้นแค่คิดถึงรสชาติของมันก็ทำขนลุกได้แล้วผู้ใดจะบอกว่ามีวิธีทำให้มันไม่ขมก็ตามโกหกทั้งเพมีแต่ทำให้ขนมน้อยลงเท่านั้น แต่หากมันขายได้ก็ควรปลูกไม่ใช่หรือเสี่ยวซินไม่กินก็เอาไปขายได้นี่นาหากแค่ขายก็ดีไปเถิดอย่าให้กินก็พอ ตอนต่อไป ตอนที่ 23 เชื่อถือไม่ได้สักคน